ของอีกเป็นเขา
จบสมบูรณ์แบบ คือเสียงออกดังว่ามี
เน่าอย่างตั้งตระหงาน
นับตั้งแต่เกิดไป
เราให้ลงคลิปหลายคลิปด้วย
งามตระการเหลือ
นอนหลับ
จังหวัดจบเพลง
ล้น คนใดสาลือ
ร้องดีมื้อนี้ร้องดี ร้องดีทั้งสามเพลงเลย
ผ่านกายวันเว้นมือ
แต่ว่าเพลงสุดท้ายสารน้ำพอง
บอกเคยเสื่อมมนต์ขลัง
ส่วนมากสิไป เสียตัวสารน้ำพองแต่มื้อนี้บ่เสีย
เสียงซ้อดังยังบรรเลง
มื้อนี้บ่เสีย
กล่อมเป็นเพลงอีสานใต้
มื้อนี้ร้องได้ดี กำลังลม
มือนี้
กำลังลมพ่อ
ยังตกแต่งให้
เกิดแมวไปแน่เขาเดียวเท่านั้น
นำมาโชว์ให้ได้โหน
เออ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
มื้อนี้บอกว่า สมบูรณ์แบบ
ขอเชิญชวน
มื้อนี้ลำมวนลำมวน
มิตรหมอแค้นแฟนไก่ไก่
บ่เสียเงินก็บ่เสีย
ขอให้ได้โมเฮเด้อ
อันนี้หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยมานี่เข้าเฟรมหน่อยแล้วเข้าเฟรมหน่อย
พี่น้องเอ๋ย
เข้ามากับน้องหน่อยถามไปหน่อยถามไปหน่อย
พี่น้องเอ๋ย
แต่งตัวแค่นี้แหละสวยน่ารัก
ถามไปหน่อย ไอ้ช่วยถือหน่อย ไอ้ช่วยถือหน่อยอันนี้มาเนี่ยเอาเดี๋ยวก่อนเข้าหน่อย มีคำถามครับมีคำถาม
ก็ถ่ายรูปก่อน
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่รู้
ยอดวิวเป็นไงบ้างครับ
นอนหลับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแต่พอ บอกว่าพ่อได้ยินจากเสียงของแบบว่าฮักแพงจะออกมา ตื่นขึ้นมาเลยโอเคไม่ได้ทำหน้าทำอะไรเลย
เป็นไงยอดวิวเมื่อวานสาวพระเอกนางเอกลำเพลินเป็นไงบ้าง
เอ๊ะ
เป็นไงบ้างเจ๊กอเจ๊โฮม
สอนอันลำเพลินอันนั้นก็ละเจริญใจแหม
ลำเพลินเจริญใจ
เป็นไง
เป็นคู่ที่ลงตัวมากๆนะคะตื่นเต้นนะคะชอบสุดนะคะชอบ
เพราะว่าเขา
คู่ฮัก
ลูกฮักแพงเนี่ยเขาจะอยู่คู่กับลูกมาหน้าไงคู่กันเหมาะสมเนี่ยเขา เวลาฟ้อนอะไรไปด้วยกันทุกท่าอะไร
คืออย่างนี้เนาะเราที่มาแบบแสดงความยินดี
แบบลูกเขาฝึกกันยังไม่ได้ถึงวันเลยนะเขา ฟ้อนไปด้วยกันเลย
คือที่เรามาแสดงความยินดีคือเจ๊กอเจ๊โฮมหมื่น
เหมือนกับจับจูด
ยอดวิวหลักหมื่นถึงไม่ถึงแสนแล้วไม่เป็นไรแต่แค่นี้เราก็ดีใจแล้ว
เป็นไรค่ะ
ดีใจทั้งแม่ๆทั้งสองคน
จ้า
เนาะเอาให้พรลูกหน่อย
ก็ขอให้ลูกสาวจง ดังดังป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 ังตลอดสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้แฟนคลับ FC ฮักลูกฮักอย่างตลอดไปค่ะ
เจ๊โฮม
อะไรดังบางๆนะลูกเด้อ ดังปังๆนะคะ
นี่เนาะ เขาฝากทั้งสองช่องแล้วก็อีกหลายๆช่องเนาะ
ฝากช่องเจกรลำเพลิน Official ด้วยนะคะแฟนคลับ
ฝากด้วยนะคะ
FC นะคะ
แล้วก็ช่องเจ๊โฮม
ช่องเจ๊โฮลำเพลิน Official ด้วยนะ
กับช่องเจโฮมลำเพลิน Official
แล้วหลายๆช่องนี่นะหลายๆช่องนี้เนาะ
คะ
เอาดันซอยดันซอยนะคะ
ดันกันช่วยได้ช่วยกันนะครับโอเค
ถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูป
เอาเลยจะลืม FC แฟนคลับ FC ทุกคนนะคะฝาก
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ลูกฮักแพงด้วยนะคะ
ขอสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสาน
โอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นี่คือวัฒนธรรมของอีสานใต้อีสานเหนืออีสานกลาง และของอีสานใต้
โอเคครับขอบคุณครับ
อะไรนะ ป๋าโบพูดว่าอะไรนะ ป๋าโบพูดว่าอะไรนะ ป๋าโบพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ ป๋าลูกฮักแพงน่ารักครับสวยเสียงดีมีเสน่ห์แล้วก็นิสัยดีครับ เล่นบ่ค่ะเล่นบ่ค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณรางวัลนะคะ วันนี้ลูกฮักแพงด้วยนะคะ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอกราบขอบคุณเจ้าภาพจากทุกๆสถานที่ ขอบคุณ FC ที่ให้ความรักความเมตตากับพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรี ขอบคุณความรักความอบอุ่นครับแฟนๆพี่น้องชาวอำเภอกุมภาวา
ถิ่นของดีที่เอิ้นว่าศรีสะเกษยังคงเป็นเขตเมืองดอกลำดวน สวยเขมรลาวเยอะเฮามีแต่คำว่ามวน มีแต่คำว่ามวน ด้วยใจเบิ่งแยง
สวยนะคะ
ของพี่น้อง FC ที่มีวันนี้ย้อนใจบ่แห้ง ที่ต้องยอมก็ได้ ยามออกแสดง มีแต่กำลัง ใจ จนได้ฉายาศรีสะเกษเพชรบ้านแพง ให้แฟนเบิ่งแยงตลอดไปนะเด้อ ฮักแพงกันไว้ยามที่ได้มาเจอ ใจก็ยกให้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ตอนนี้ลูกอุ๋งอิ๋งกำลังขึ้นค่ะ ตอนนี้มาสัมภาษณ์ลูก แค่นี้ละค่ะ ตอนนี้ลูกอุ๋งอิ๋งกำลังขึ้นค่ะ แค่นี้ละค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ